ครับผมมีแจกของด้วยนะฮะต้องขอบคุณนี่คุณจอห์นนี่นะครับแล้วก็ TCL ที่เราครบ
อืม ใช่แล้ว
19 ปี
ใช่แล้วค่ะ
19 ปีในไทย
อือหือ
แต่ทั่วโลกที่เรามีอยู่แล้ว 40 กว่าปี
อ่า
ครับผม
ใช่เลยนี่ในฐานะต้องบอกว่าผู้ที่อยู่กับ TCL มาอย่างยาวนานตอนนี้ 1 ปีแล้ว แล้วก็แน่นอนเมื่อกี้เขาบอกแล้ว ต่อแน่นอนไปต่อนะคะไปต่อด้วยกันนะคะ
ครับผมครับผม ที่บ้านตอนนี้มีแต่ TCL ครับ
<laughs> เรียบร้อยแล้วไปไหนไม่ได้แล้วนะคะอ่ะก็ทุกท่านนะคะที่นี่ต้องบอกว่าไม่ใช่partner
ครับผม
แล้วล่ะ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ TCL แล้วนะคะ ก็ในวันนี้เราครบรอบ 19 ปีค่ะทุกท่านคะเดี๋ยวเรามาร่วม
เย้
Happy Anniversary
มึงช่วยกันเย่หน่อยครับเรา
ได้ได้ได้
เอาทีครบรอบ
ครบรอบ 19 ปี
19 ปีเย้ นี่นะฮะ
โอเค มาดังนั้นตอนนี้เนี่ยครบรอบ 19 ปีค่ะนี่เรามีเซอร์ไพรส์นะคะ
Now surprise นะฮะ
โอเค มา
คือใครเป็นคนตอบเพราะว่ามันก็คือเราทุกคนถูกไหม
<laughs> เราทุกคนเนี่ยแหละค่ะ
ลูกค้าทุกคนก็คือส่วนหนึ่งของแบรนด์เรานะฮะ
ใช่แล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ เอาเป็นว่าณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ปีที่ 19 อย่างสง่างามไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค so we're going to like count down together
Yeah.
for a great success for the 19th anniversary right here. โอเค เดี๋ยวเรามานับถอยหลังจาก 5 ทุกคนดังๆ 4 3 2 1 Happy anniversary Woo!
3 2 1 ปี เย้
เฮ้
โอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่ได้เขาไม่ได้นัดใช่ไหม
เขาไม่ได้นะนะคะ ตกใจเหมือนกัน โอเค
โอเค
ได้เลยค่ะ ทุกท่านก็ปรบมือให้กับความสวยงามของ
นะฮะ
TCL ตลอด 19 ปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ครับผม
อ่ะ
วันนี้บรรยากาศ
สุดยอดมากคุณพี่
ความ เราถ่ายรูปกันหน่อยไหมฮะ
ได้เลยค่ะ พี่ป้องเชิญค่ะ นี่ ถ่ายรูปกับท่านผู้บริหารนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่คุณจอห์นนี่ได้บอกไป โอ้โห ภูมิใจแทนเลยจริงๆ การเติบโตของเราก้าวกระโดดมากๆ แล้วก็ของเราคือตอนนี้เป็นอันดับ 2 แล้วนะคะ ในกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแจกเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องวันนี้นะคะ เรามีแจกของรางวัลกว่า 19 รางวัล ดังนั้นรอเลยค่ะทุกท่านค่ะ รอร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะคะ สบายๆนะคะ สนุกสนาน joy ๆ ค่ะทุกท่าน เครื่องดื่มยังไม่เข้าปากใช่ไหมคะ ดังนั้นเดี๋ยวรอรับเครื่องดื่มได้นะคะ โอเค วู้ฮู้วิดีโอ thank you มีกล้องไหนไหมคะอ๋อมีอีกหนึ่งกล้องค่ะ โอเค กล้องกลางนะคะหนึ่งสองสามเย้ วิดีโอใช่ไหมคะ โอเคค่ะ วิดีโอใช่ไหมคะ โอเคอ่ะมีกล้องไหนอีกคะ กล้องไหนอีก เรียบร้อยไหม เรียบร้อยเนาะ โอเค ขอบคุณพี่ป้องนะคะ ขอบคุณ thank you Mr. Johnny thank you so much.